สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หนึ่ง ดี Moterbike วันนี้เราจะมาถอด เปลี่ยนยาง ซี บี สามร้อย กันนะครับผม ตอนนี้ก็เอา ล้อมากดขอบยาง ให้มันลงขอบก่อนนะครับผม อันนี้เรากดให้ดูฝั่งเดียวก่อนนะ ก็กดแบบนี้ได้เลยครับผม กดลงไปเลย แต่ถ้าว่าเป็นพวกรถบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆ พวก บี เอ็ม พวกอะไรนะมันจะมีเซ็นเซอร์ที่หัวจุก ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผม เป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็ว พอกดเสร็จแล้วก็ ยกขึ้นมาเพื่อที่จะ จับขอบล้อ ตัวนี้จับขอบล้อได้แต่สิบนิ้ว จับขอบนอกนะครับผม ได้แต่สิบนิ้วจนถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
นี่แต่ทำให้อยู่
แล้วก็ปรับ ไอ้ การจับให้เรียบร้อย แล้วก็หมุนให้แน่นไปเลย เช็คดูความเรียบร้อยนะครับผม หมุนให้แน่นไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอาครีมทาขอบยางมาทา เสร็จแล้วเราก็มางัด ขอบยางให้ขึ้นที่หัวเป็ดนะครับผม แล้วก็ให้มันลื่นๆหน่อย แล้วก็ทาไอ้ครีมที่หัวเป็ดด้วย เสร็จแล้วก็ใช้เหล็กงัดยาง สอดเข้าไปในช่องที่มีให้สอดนะครับผม แล้วก็ ออกแรงหมุน หมุนปุ๊บปุ๊บอ่าแน่นเลยครับผม ฝั่งไอ้ด้านหนึ่งก็หลุดออกมาแล้ว <coughs> แล้วก็เหลืออีกด้านหนึ่งเราก็จะใช้เหล็กงัดยางแทงเข้าไปที่หัวไอ้ใต้หัวไอ้หัวเป็ดนะครับผม แล้วก็ งัดขึ้นมาเลย งัดเลย อืม งัดที่ขึ้นที่หัวเป็ดเสร็จแล้วก็หมุน หมุนครับผม อันนี้เป็นยางล้อหลังของ ซี บี สามร้อย นะครับผม เราก็ทำการถอดให้ดูก่อน